เรื่องที่สอง เป็นเรื่องพระปิณฑปาติยะเถระ พึงทราบดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าบุรุษเข็นใจ ยากจนมากคนหนึ่งในบ้านมหาคาม ประเทศศรีลังกา เลี้ยงชีวิตด้วยการขายฟืนไปเก็บฟืนมา หักมาตัดแล้วก็ไปขาย บุรุษนั้นได้ชื่อตามเหตุที่ไป ขายฟืนนั้นนั่นแหละว่า ทารุภัณฑกะมหาติสสะ ผู้ขายฟืนนั่นเอง วันหนึ่งเขาพูดกับภรรยาของเขาว่า ชื่อว่าพวกเราจะเป็นอยู่อย่างไรกัน พระศาสดาตรัสว่าทลิททานทานของคนยากไร้มีผลมาก อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะต้องมีศรัทธามาก ต้องมีการเสียสละความตระหนี่มากละความเห็นแก่ตัวละความรักตัวมาก จึงจะสละได้ไม่เหมือนกับคนร่ำรวย มีทรัพย์มากมาย การให้ทานเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยุ่งยากนะ แต่ว่าคนจนนี่ ต้องมีศรัทธามากต้องเห็นคุณของทานมากมีปัญญามาก และต้องกำจัดความเห็นแก่ตัวความรักตนความตระหนี่ออกไปให้ได้ แต่เราไม่อาจให้เป็นประจำได้ เพราะว่าเรายากจน เราก็จะถวายปักขิกภัตแล้ว คือ15วันถวายครั้งหนึ่งถวายอาหารแม้สลากภัต อันเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็จะถวาย ให้พระภิกษุจับสลากแล้วมารับที่บ้านก็จะถวาย ภริยารับคำว่า สาธุดีแล้วนาย ก็ได้ถวายปักขิกภัตตามมีตามได้ในวันรุ่งขึ้น ก็เวลานั้นเป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์ไม่ขัดข้องด้วยเรื่องปัจจัยทั้งหลายมีอาหารบิณฑบาต จีวรมากมายภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลาย ฉันโภชนะอาหารล้วนประณีต รู้ว่า อาหารของ คุณทารุภัณฑกะมหาติสสะและภรรยาเนี่ยเป็นอาหารไม่สู้ดี ไม่ประณีต ก็กระทำปักขิกภัต อาหารที่ถวายประจำ15วันของคนทั้งสองนั้นให้เป็นแต่สักว่ารับไว้เท่านั้นเอง ไม่ได้มี ความต้องการ เมื่อคนทั้งสองนั้นเห็นอยู่นั่นแหละ ก็ทิ้งของเสียแล้วก็ไป ทิ้งของให้เห็นต่อหน้าด้วย เพราะฉะนั้น ฝ่ายภรรยาเห็นการกระทำนั้น ก็บอกแก่สามี แต่ไม่ได้มีความเดือดร้อนใจว่าพระทิ้งของที่เราถวาย ให้แล้วก็หมดกันนะกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไม่อยู่แล้ว เราสละความเป็นเจ้าของให้ท่านแล้ว การสละนั่นแหละเป็นบุญเป็นสมบัติของเราของก็เป็นสมบัติของท่านไป ท่านจะเอาไปทำอะไรก็เป็นสิทธิของท่านแล้วไม่ไปผูกพัน ยึดถืออยู่ว่านั่นมันอาหารของเรา บุญต่างหากเป็นของเรา กรรมต่างหาก เป็นสมบัติของเราตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะ เรามีกรรมเป็นของของตนนะไม่ใช่ของวัตถุที่เราได้มาแม้ร่างกายก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราคิด เช่นเรามีศรัทธาเรามีจาคะเรามีเมตตาเนี่ยมันเป็นสมบัติของเราหรือเราพูดว่าข้าพเจ้าขอถวายทานอย่างเงี้ยเป็นสมบัติของเราหรือการเคลื่อนไหวกายหยิบ วัตถุสิ่งของต่างๆ ถวายแก่พระ เนี่ยเป็นสมบัติของเรากรรมนะเป็นสมบัติวัตถุสิ่งของ ทุกอย่างไม่เป็นเลย เป็นแต่เพียงอุปกรณ์ให้ บุญของเราสำเร็จเท่านั้นเอง สามีฟังภรรยาแล้วก็กล่าวว่า ก็พวกเราไม่อาจให้พระผู้เป็นเจ้าฉันได้โดยง่ายเพราะเราเป็นคนจน ก็จริงเนาะ เราจะกระทำอย่างไรเนาะแลจึงอาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าได้ให้พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยดีใจเห็นของของเรา ก็จะได้บริโภคได้เราก็ จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ ทีนั้นภริยาของเขากล่าวว่านายท่านพูดว่าอะไรหรือ ธรรมดาคนเข็นใจทั้งหลายก็มีลูกก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ นี่ไงล่ะธิดาของท่านท่านจงเอาธิดาคนนี้วางเป็นประกันไว้ ในตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งแล้วเอาทรัพย์มาสัก12กหาปณะ ก็เป็นจำนวนมากนะ แล้วไปซื้อแม่โคนมมาตัวหนึ่ง เราจะถวายสลากภัตปรุงด้วยนมสด แก่พระผู้เป็นเจ้า เราก็อาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้เป็นของดีนะ เพราะว่ามีเงินแล้วไปซื้อวัวได้เนี่ย วัวก็จะให้อาหาร เรียกว่าปัญจโครสรสทั้งห้าของ วัวของนมวัวนะมีอยู่ สามีก็รับคำว่าได้ แล้วจึงกระทำอย่างนั้น ด้วยบุญของคนทั้งสองนั้นอันนี้เป็นเรื่องอานุภาพบุญ คนทำบุญ มีความปรารถนาอะไร บุญเขาจะจัดการให้ตรงกับความปรารถนาหรือสมความปรารถนา ถ้าอธิษฐานด้วยก็ได้เร็วหน่อย แม่โคนมตัวที่ซื้อมานั้นให้น้ำนมสามมานิกะในตอนเย็น ก็มากอยู่นะ มานิกะเนี่ยเป็นมาตราตัวของชาวมคธในตอนเช้าให้น้ำนมอีก3มานิกะ คนทั้งสองก็ทำนมสดที่ได้ในตอนเย็นให้เป็นนมเปรี้ยว ในวันรุ่งขึ้น จึงทำให้เป็นเนยใส จากเนยข้นที่ถือเอาจากนมส้มนั้นเป็น เนยใสนี่เป็นอาหารที่ดีเยี่ยม แล้วก็ถวายสลากกระพัดปรุงด้วยนมสดพร้อมทั้งเนยใสนั่นแหละ จำเดิมแต่นั้นพระผู้มีบุญจึงจะได้สลากภัตในเรือนของเขา ต้องมีบุญ บุญก็จะ ได้สิ่งของที่ดีเลิศทุกอย่าง อันนี้เป็นเรื่อง ชาวโลกไม่ค่อยรู้ ว่าชีวิตของคนมีบุญนะ ได้อะไรทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำไว้ คนมีบาปก็จะไม่ได้อะไรก็ได้แต่ความเดือดร้อน ของตนเองเมื่อนึกถึงบาปของตนหรือว่าคนอื่นเขาทำ เรื่องอะไรไม่ดีไม่งามตนเองมักจะไปได้รับผลกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งที่ น่าทำและเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะว่า อาสาธนะมัญเยสังอจุระหรโนนิธิขุมทรัพย์คือบุญเป็นของเฉพาะตน ไม่เป็นของชนเหล่าอื่นโจรก็ลักไปไม่ได้ กายราธาทิโลปุญญานิโยนิธิอนุคามิโกเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา จึงสะสมขุมทรัพย์คือบุญซึ่งมีปกติติดตามตนไปได้ เอสะเทวมนุสนังสภกามะทโทนิธิ เพราะว่าขุมทรัพย์คือบุญย่อมให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อะไรเล่าที่สัตว์โลกมนุษย์และเทวดาต้องการก็ มานุสิกาจะสัมปติเทวโลเกจยารติยาจานิพพานสัมปติสัพพเมเตนรพติ สมบัติเป็นของมนุษย์ด้วยสมบัติในสวรรค์อันน่ารื่นรมด้วย สมบัติคือพระนิพพานด้วยสมบัติแม้ทั้งปวงนั้น อันเทวดาและมนุษย์ย่อมได้ ด้วยการสะสมบุญเท่านั้น นี่เป็น คาถาที่พระเจ้าแสดงในนิธิกันทสูตรว่าขุมทรัพย์คือบุญจะติดตามเราไป เวลาเราทำบุญเนี่ย มันจะมีจิต เกิดขึ้น7ขณะ ในวิถีจิตที่เรียกว่าชวนะ ซึ่งเป็นกรรม ใหม่เนี่ย จิตดวงที่หนึ่ง ที่ให้ทาน ให้ผลในชาตินี้ ดวงที่7จะให้ผลในชาติที่2แต่ดวงที่2หรือดวงที่6นี้ติดตามไป เพื่อจะให้ผลในชาติ3 4 5ไปจนถึงนิพพานเพราะฉะนั้นบุญเขาติดตามเราไปได้อย่างนี้ เหมือนเงาไม่ทอดทิ้งเรา ไม่เหมือนสิ่งอื่นนะเราไปแสวงหาสิ่งซึ่งมันไม่ตามเราไปอะทรัพย์สมบัติทั้งหลายลาภยศ ลูกผัวเมียอะไรมันไม่ตาม บุญที่ตามเราไปจนถึงพระนิพพานเนี่ย มีคุณค่ามากเป็นที่พึ่งได้เกื้อกูลเราได้มาก เราไม่ค่อยนึกถึงแต่คนฉลาดก็จะ สะสมบุญทานศีลภาวนาไวยาวัจจมัยอปจายนามัย ไปจนถึงทิฏฐุชุกรรมนั่นแหละหรือสะสมอริยทรัพย์ มีศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญาหรือบารมี10เรื่องเดียวกันทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่า บอกให้ คนได้ฟังเพื่อให้ถูกอัธยาศัยเขาบางคนชอบฟังเรื่องอริยทรัพย์บางคนชอบฟังเรื่องบุญ ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ติดตามเกื้อกูล อนุเคราะห์เราไปได้ จนถึงพระนิพพานตั้งแต่เราเริ่มทำนั่นแหละแล้วก็ให้ความสุขตั้งแต่นั้น วันหนึ่งสามีก็กล่าวกับภรรยาว่าพวกเราเนี่ย พ้นจากเรื่องที่น่าละอาย คือให้ของไม่ดีให้ของต่ำต้อย ก็เพราะมีลูกสาวนะ ลูกสาวช่วยพ่อแม่ได้ ทั้งภัตตาหารในเรือนของเราแห่งเดียวก็เป็นของควรบริโภคของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย เธออย่าประมาทในวัดก็คือ ในการ ประพฤติทานอันดีงามนี้ จนกว่าพี่จะมาพี่จะไปทำงานอะไรสักอย่างเพื่อไปไถ่ตัวลูกสาวสงสารลูกสาวนะ ต้องทำงานหนัก เขาก็ไปยังสถานที่หนึ่งทำงานหีบอ้อยในโรงหีบอ้อย เป็นเวลา6 เดือนได้เงิน12กหาปณะ พอที่จะมาไถ่ลูกสาวก็คิดว่า เงินเท่านี้เพียงพอไถ่ลูกสาวของเราได้จึงเอาชายผ้า ขอดกหาปณะเหล่านั้นไว้แล้วเดินทางด้วยตั้งใจว่าจะกลับไปบ้าน ในสมัยนั้นพระปิณฑปาติยติสสะเถระอยู่ในอัมพริยมหาวิหาร อันนี้อยู่ใน ประเทศศรีลังกานะคิดว่าจะไปมหาวิหารไหว้พระเจดีย์มหาวิหารนี้ก็คงจะเป็นสุวรรณมาลิกะเจดีย์นี่เอง ซึ่งท่านทั้งหลาย ก็คงไม่ต้องไปถึงประเทศศรีลังกามาที่วัดป่าบุญคุ้มเกล้าได้ ก็สร้างเหมือนกันเปรียบนะอาจจะสวยกว่าหน่อยเพราะว่า ตกแต่งด้วยมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ท่านทั้งหลายก็สามารถมาไหว้ได้เลยตั้งแต่บัดนี้แหละ หรือจะร่วมทำบุญด้วยก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา จึงออกจากที่อยู่ของตนนะพระทั้งหลายจะไปไหว้พระเจดีย์นะจริงๆเราเกิดมาเนี่ย สิ่งที่เราควรระลึกถึง สิ่งที่เราควรก่อสร้างสิ่งที่เราควรบูชาก็คือเจดีย์นี่เอง เจดีย์ก็มีหลายอย่างบริโภคเจดีย์สถานที่ที่พระพุทธเจ้าใช้สอย สรีระหรือธาตุเจดีย์ พระธาตุพุทธเจ้า สร้างเจดีย์บรรจุไว้ก็เรียกว่าธาตุเจดีย์ แล้วก็อุเทสิกะเจดีย์ คือเจดีย์ที่สร้างอุทิศเจาะจงพระพุทธเจ้าเช่นพระพุทธรูปเป็นต้น แล้วก็ยังมีธรรมเจดีย์ ธรรมเจดีย์นี่ ก็ คือสถานที่ที่บรรจุ พระธรรมคำสอนเช่นพระไตรปิฎกในใบลานหรือใน หนังสือสมุด หรือว่าพระภิกษุที่ทรงจำ พระธรรมคำสอนก็เรียกว่าธรรมเจดีย์ หรือธรรมรัตนะได้ เราทรงจำคำสอนตัวเราก็เป็นธรรมเจดีย์ได้ ใครเขาทรงจำคำสอนเราไปไหว้ไปบูชาของไปให้ก็ชื่อว่าบูชาธรรมเจดีย์เหมือนกัน พระเถระนี่ออกจากที่อยู่ของตนมาอย่างบ้านมหาคาม เดินไปทางนั้นเหมือนกันซึ่งอุบาสกที่จะไปไถ่ลูกสาวนั้นก็ไปทางเดียวกัน เห็นพระเถระแต่ไกลคิดว่า อุบาสกนี่ก็เป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยด้วยศรัทธา ก็เลยคิดแบบคนมีศรัทธาคนมีศรัทธาก็จะคิด3อย่าง ใครเห็นผู้มีศีลหนึ่ง บรรเทามลทินคือความตระหนี่หนึ่ง แล้วก็ฟังธรรมอีกหนึ่งนี่ลักษณะคนมีศรัทธาต้องทำแบบนี้3อย่างนี้ พอเห็นพระเถระ ก็คิดว่าเรามาผู้เดียวจะได้ฟังธรรมกถาสักกันหนึ่งไปกับพระเขาได้ฟังธรรมแน่ พร้อมกันกับพระผู้เป็นเจ้ารูปนี้แหละ เพราะผู้มีศีลหาได้ยากตลอดมาทุกเวลาอันนี้เป็นเรื่องจริง ชีวิตของเราเอง ที่จะสมาทานศีลรักษาศีลได้บริสุทธิ์เป็นเรื่องยาก ไม่ต้องพูดถึงคนทั้งหลายซึ่ง วุ่นวายหาทรัพย์หาลาภหายศหาลูกหาเมียหาผัวนี่ไม่มีเวลาหรอกที่จะมา สมาทานศีลหรือมาฟังเรื่องศีลมาสนทนาเรื่องศีลมารักษาศีลมา ใคร่ครวญ ว่าศีลมีคุณอย่างไรมีอานิสงส์อะไรไม่มีเวลา หรือไม่มีโอกาสด้วยซ้ำเพราะว่า ศีลนี่เป็นเรื่องหาได้ยากแต่การไม่มีศีลเนี่ยเป็นเรื่องหาได้ตลอดเวลาของชีวิตสัตว์โลกนะ วันๆนี่เราคิดได้เสมอว่า อยากจะได้นู่นได้นี่คนนี้เราไม่พอใจ เกลียดมันโกรธมันทำร้ายมันพูดโกหกอะไรนี้ทำได้อยู่ตลอดดื่มเหล้า เมาสุราก็ทำกันได้ตลอด เพราะฉะนั้นท่านคิดถูกด้วยศรัทธานะอุบาสกว่า ผู้มีศีลหาได้ยากตลอดมาทุกเวลา จึงรีบไปทันพระเถระไหว้แล้วเดินไปด้วยกัน เมื่อเวลาฉันภัตตาหารใกล้เข้ามาก็คงจะ เลยเพลละมั้ง